สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักนะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเวลานี้นะ ใครที่เขากำลัง แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ในเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำกันก่อน ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ ไพ่มีขึ้น The Magician นะคะ มีพลังงาน 3 ถ้วยนะคะ มีพลังงานราชาถือเหรียญ The Hermit นะคะ แล้วก็มีพลังงานอัศวินถือถ้วยขึ้นมานะ เป็นโอกาสพลังงานนะคะในรูปแบบของความรักความรู้สึกที่ มนมองว่าตัวคุณเองน่าจะอยู่ในจุดที่มัน เป็นการที่คุณเปิดโอกาสกับการเรียนรู้นะคะ หรือว่ามีการแบบว่าออกไปเจอสังคมใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นในเวลานี้ มี connection มีเพื่อน มี คนที่คุณรู้สึกว่าเปิดใจในการ keep connection กันมากขึ้นนะคะ คือมนว่าบางคนน่ะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีการแบบ ได้รับการแนะนำมาจากเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้ได้ด้วยเนาะ เป็นทิศทางพลังงาน โอกาสทางความรักทางความรู้สึกที่ เรารู้สึกว่าอาจจะมีใครชักพานำพามาด้วยก็ได้ในเวลานี้ ถ้าสำหรับใครที่มีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วมันก็มองว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเปิดใจ คือคุณมี connection เพิ่มเติมเยอะขึ้นน่ะ อาจจะไปออกงานอีเวนต์งานสังคม มีการพบเจอกับเพื่อนฝูง เจอกับคนใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ มันมีพลังงานอย่าง The Hermit เนี่ย มันรู้สึกว่าก็เป็นแนวทางของการที่ ตัวคุณมีแง่มุมในการคิดในการตัดสินใจหรือเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เนาะ เป็นพลังงานประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่าคุณรับรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ บางคนเนี่ยมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกับสิ่งที่ตัวเองสนใจ มีการเทคคอร์สอะไรบางอย่างเนาะ แล้วก็เป็นแนวทางของ พลังงานความสำเร็จโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นรูปแบบของ อย่าง The Magician นะมนรู้สึกว่าก็เป็นพลังงานทิศทางของการที่คุณจะได้ ได้มีแนวทางในการแบบ รับรู้เป้าหมายของตัวเองนะคะ คือคุณอยากที่จะดึงดูดกับสิ่งที่ใช่ คนที่ใช่ เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้นะ มันก็จะมีเกณฑ์นั้นที่คุณจะได้ดึงดูดกับ สิ่งเหล่านั้นนะคะ เข้ามาเนาะ รวมถึงโอกาสในทิศทางพลังงานตอนเนี้ย มันมีทิศทางที่เป็นการที่คุณมองหาความสัมพันธ์ที่มันได้รับรู้ถึงความสม่ำเสมอ เป็นการต่อยอดในเรื่องราวความมั่นคง ไม่ได้แบบว่าเป็นแค่ความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย หรือว่าเราลองแบบว่า take action กันดูจะเป็นยังไง คือมันมองว่าคุณมองหา อะไรที่มันเรียบง่าย ไม่ได้หวือหวา แต่ว่าให้ความมั่นคง ให้ความแบบที่คุณรู้สึกวางใจในความสัมพันธ์ได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานเนาะ ที่ขึ้นมาเนี่ยมีอัศวินถือถ้วยด้วย มันมองว่าเป็นรูปแบบของพลังงานโอกาสทางความรักที่คุณกำลังจะได้เจอนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นโอกาสพลังงานทางความรักที่มันรู้สึกว่า ก็ เป็นแนวทางที่ดีนะคะ เป็นแนวทางที่ คุณอาจจะได้เจอใครเข้ามาเนาะ แล้วคนคนนี้เขาก็ อาจจะได้มาสร้างโมเมนต์นะคะ มีช่วงเวลาที่คุณจะได้ออกเดทเร็วๆนี้นะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ของคุณมันมี romantic time เกิดขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นโมเมนต์ของคนที่เขามีบุคลิกภาพดีอ่ะ เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะคะ ก็น่าจะเข้ามา ขายขนมจีบคุณด้วยในช่วงเวลานี้นะ ชาวธาตุน้ำ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าในช่วงเวลานี้เนี่ย ตัวคุณเป็นยังไง มีเสน่ห์ยังไงบ้าง ทำไมถึง มีคนเขาแอบหึงแอบหวงคุณเนี่ยนะ เราไปดูกันสิว่าตัวคุณในเวลานี้เนี่ยแบบว่าดึงดูดนะคะ สายตาหรือว่าดึงดูดความสนใจจากคนอื่นได้ยังไงบ้างนะ ไพ่ขึ้นพลังงาน6ถ้วย มีความน่ารักค่ะ แบบว่าหลายคนอยากติดต่อสื่อสารคุณ อุ๊ย คุณมีเสน่ห์มาก บางคนแบบ เห็นคุณแล้วแบบ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอ หรือมันเป็น passion พลังงานความรู้สึกที่มันมองว่า เฮ้ย คุณมีเสน่ห์ต่อคนที่พบเห็นนะ แล้วก็คุณมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างมากๆนะคะ ในเรื่องราวของการเป็นตัวคุณนี่แหละ อาจจะรูปลักษณ์บุคลิกลักษณะการวางตัว passion นะคะ แล้วก็ แนวทางในโอกาสทางความรักที่เกิดขึ้นเนาะ คือมันมองว่ามันเป็นการเริ่มต้น มันเป็นทิศทางของการที่ได้โอบอุ้มความรู้สึกต่างๆ ที่มันดีต่อใจอะ มันจะมีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้น คือคุณน่าจะเป็นคนที่ ถ้าใครอยู่ใกล้คุณน่ะ มันก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากเปิดโอกาสในการที่จะเรียนรู้คนนี้ อยากที่จะเริ่มต้นพูดคุยหรือว่าทำความรู้จักกับคนคนนี้มากขึ้นนะคะ ทิศทางพลังงานประมาณนี้ แล้วก็มันเป็นแนวทางของความน่ารัก เป็น พลังงานแนวทางของการที่แบบเป็นคนที่ ดีต่อใจ คุณอาจจะเป็นคนที่ take care ดูแลคนอื่น เอาใจใส่คนอื่นได้ดีนะคะ แล้วก็ เป็นพลังงานในรูปแบบที่เราควรที่จะ มีแนวทาง นะคะ หรือว่าบางคนที่เขาเข้ามารู้จักเนี่ย เขาก็แบบ อุ๊ย อยากรู้จักคุณอีก อยากที่จะมีการพูดคุยหรือว่า อยากที่จะสื่อสารกับคุณอีกในช่วงเวลาต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่ใน step ที่เรียนรู้หรือทำความรู้จักกันแค่เบื้องต้นเนาะ มันเป็นพลังงานแบบนั้น แล้วก็เขาเองเนี่ย หรือว่าคนที่เขาจะเข้ามานะคะ มันมีความรู้สึกว่าเสน่ห์ในตัวคุณอีกอย่างหนึ่งคือคุณมีความนิ่ง บางทีความนิ่งมันก็สยบความเคลื่อนไหวนะคะ คือคุณดูเป็นคนที่นิ่ง แล้วก็รู้จักในการคิดไตร่ตรองนะคะ สามารถที่จะ healing นะคะ หรือว่าเบรกกับในเรื่องราวที่มัน toxic ต่อตัวคุณได้ คือคุณฟื้นฟูความคิดความรู้สึก ของตัวเองได้ดี แล้วก็เป็นคนที่รู้จักในการที่จะ planning ในทิศทางในแง่มุมต่างๆเนาะ คือเรารู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลย แล้วก็ทำให้มันดึงดูดหลายๆคนเข้ามานะคะ เสน่ห์ตัวคุณนั่นแหละ เหมือนว่าคุณบุคลิกภาพดี แล้วก็ดูมีความน่าเอ็นดูอะ ยังไงนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า นะคะ ทิศทางพลังงาน ของคนที่เขา กำลังหึงหวงคุณอยู่ในตอนนี้เนี่ย แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ในพลังงานเขาเป็นยังไงจ๊ะ ไพ่ขึ้น Queen of Swords นะคะ มีไพ่เดท มี2ถ้วยขึ้นมา มีพลังงาน The Empress นะคะ แล้วก็มีเด็กถือดาบเนาะ ทิศทางพลังงานเป็นอย่างไร มันมองว่าก็ น่าจะเป็นคนที่เขา อาจจะเคยจบนะคะ หรือเคยแยกย้าย เคยเจ็บกับ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณตัวเขาไปก็ได้ นี่ไพ่ขึ้นพลังงานไพ่เดทขึ้นมานะคะ หรือว่าถ้าอาจจะไม่ใช่ มันว่าอาจจะเป็นแนวทางของโอกาส ความชัดเจนในสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ โอกาสการเริ่มต้นพลังงานความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Empress เนี่ย มันรู้สึกว่า เขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีความ perfect เลยเหมือนกันนะ มีความพร้อม มีความสมบูรณ์ในแบบ หลายๆด้านนะคะ ในหลายๆแง่มุมเนาะ เป็นคนที่มีความ perfect ในชีวิตของตัวเขาอะใน step หนึ่งระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เขากำลังมอง กำลังส่องคุณอยู่ด้วยก็ได้ในเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ มันรู้สึกว่าคุณน่าจะ ถ้ารับรู้ได้ก็คือเขามีการมอง มีการส่องคุณอยู่อะ แล้วอย่างไรอีก ก็มองว่าเป็นทิศทางพลังงานของโอกาสนะคะ ทั้งความรักที่แบบเฮ้ยมันมีจุดที่แบบเป็นจุดที่สนใจ เป็นจุดที่รู้สึกว่ามันมีอะไรคล้ายๆกัน มันมีอะไรเหมือนๆกันนะ ระหว่างตัวคุณตัวเขานะคะ เป็นพลังงานความเหมือน เป็นพลังงานความรู้สึกว่ามันดูแบบ ถูกใจ ใส่ใจ ประมาณเนี้ย <laughs> มนรู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นโอกาสทางความรัก ถ้าคุณได้เจอนะ คุณกับเขาคงมีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกัน ไลฟ์สไตล์ ความชอบนะคะ หรือแนวทางการใช้ชีวิตบางอย่างมันค่อนข้างไปด้วยกันได้ ตอบโจทย์ หรือว่ามันคล้ายกันนั่นแหละ ประมาณนี้ แล้วก็มนว่าเขาพลังงานเขาอาจจะทำงานในสายงานสุขภาพเป็นอะไรที่ อยู่ในเวของการ rebirth บางอย่างได้ บางคนเป็นพลังงานเก่าได้ หรือว่าถ้าเป็นพลังงานใหม่มนว่าก็อาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับวงการแพทย์อะไรแบบนี้ได้นะคะอะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะใน step หรือว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานมันจะเป็นอย่างไรอีกคะมนขอดูหน่อยว่าทิศทางพลังงานนะคะที่จะเกิดขึ้นนะในช่วงเวลาต่อจากนี้ เป็นทิศทางพลังงานยังไงคะ Seven of Swords นะคะ 10 ไม้เท้า มีพลังงาน The Emperor นะคะ มีพลังงาน 8 ถ้วย แล้วก็เป็นพลังงาน Three of Coins นะคะ 3 เหรียญเนาะ ทิศทางพลังงานต่อจากนี้เนี่ยมันมองว่าถ้าสำหรับคนคนนี้แล้วก็ตัวคุณนะคะ มันเป็นเหมือนกับเรื่องราว story การที่มีการเดินออกจากความสัมพันธ์กันมาหรืออะไรแบบนี้ได้ หรือว่าถ้าเป็นใน step ถัดไปก็มองว่ามันจะมีการใช้ความพยายามบางอย่างนะคะ ระหว่างกันและกันได้ ไพ่ขึ้นพลังงานมี 10 ไม้เท้าขึ้นมานะคะ มีพลังงานของ The Emperor ขึ้นมาด้วยการ planning หรือการใช้เหตุผลในการมาพูดมาคุยกันนะคะ มันว่ามีวุฒิภาวะแล้วก็คือแบบคุยกันด้วยเหตุและผลได้ แต่ถามว่าความรู้สึกนึกคิดในใจอ่ะ จะพูดหรือว่าจะเอ่ยจะบอกออกไปอย่างเต็มที่หรือเปล่าคงไม่นะคะ สมมุติว่าถ้าคนคนนี้คนที่กำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่เนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาก็คงไม่ได้พูดแบบนั้นออกไป กับคุณแบบ 100% นะคงไม่ได้พูดประเด็นอะไรแบบนั้นที่จะสื่อสารออกไปอย่างเต็มที่มันว่าเขาก็คงมีฟอร์มหรือว่ามีแนวทางในการที่จะสื่อสารไปแบบ ไม่ต้องพูดหรือว่าบอกอะไรกับคุณทั้งหมดประมาณนี้นะคะ มันมีทิศทางพลังงานของโอกาสในการที่ passion ในการอยากจะพัฒนาความคิดความรู้สึกด้วยไพ่ขึ้น3เหรียญนะคะ ประมาณนี้จ้ะ พลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้มันจะเป็นอย่างไรเนาะมันมองว่าบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางหรือออกจากสถานการณ์บางอย่างที่มันรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกว่า toxic แบบนี้ได้ด้วยนะ ขอดูหน่อยว่านะคะ คนคนนี้เนี่ย คนที่เขากำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะคะ เขา plan เป้าหมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ยังไงเอ่ย เขา plan ยังไง The Sun Hierophant นะคะ มีราชินีถือดาบเนาะ Queen of Coins ราชินีถือเหรียญ แล้วก็มี1เหรียญ ถามว่าเขา plan เป้าหมายยังไง มันว่าเขาอยากหยิบยื่นโอกาส หรือว่าข้อเสนออะไรบางอย่าง ให้กับตัวคุณด้วยนะ ให้คุณได้กลับมาแบบพินิจพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเป้าหมายหรือการเป็นตัวตนของเขา การที่แบบ จะไปใน step ต่อไป คือมันมีการเริ่มต้นนะคะ เกิดขึ้นเขาอยากจะเริ่มต้น แล้วก็มันเป็นการแบบสร้างพลังงานบวกในการที่จะ success ไปอยู่ในจุดที่ success สำเร็จนะคะ ตามเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมามันจะเป็นอย่างไรอีก มันมองว่าเป็นทิศทางพลังงานของโอกาสทางความรักทางความรู้สึกนั่นแหละ ที่มันจะมีความชัดเจนกับแนวทางในการคิดในการตัดสินใจนะคะ มีเกณฑ์ว่าคนคนนี้เขาอยากพูดอยากคุยอยากหาข้อตกลงบางประเด็นกับคุณด้วยนะคะสำหรับคนที่เขากำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่เนี่ยนะชาวธาตุน้ำมันมองว่าเขาก็จะมาให้ความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์ หรือว่าทำให้มันรู้สึกว่าเอ้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อยอดในเรื่องราวความมั่นคง ความชัดเจนบางอย่าง เกิดขึ้นมาได้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวทางของการเริ่มต้นแล้วแหละ เป็นแนวทางการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพลังงานนะคะ หรือว่าทิศทางใน step ต่อจากนี้มันจะเป็นในทิศทางไหนบ้างนะคะมาดูกันเลยภาพรวมเนี่ยมันว่าเป้าหมายเขาคืออยากชัดเจน อยากให้มันมีแนวทางที่ชัดเจนในความสัมพันธ์เนี่ยแหละ เขาจะปรากฏตัวไหมหรือเขาจะ take action อะไรมาถึงตัวคุณมนขอดูหน่อยคุณจะได้รับรู้ไหมเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาอะเขาอาจจะทำเป็นไม่ได้โฟกัสหรือไม่ได้สนใจคุณมากก็ได้นะ หรือกว่าที่เขาจะแสดงท่าที passion บางอย่างเนี่ยรู้สึกว่าใช้เวลาสำหรับคนคนนี้ต้องใช้เวลานะคะ มันเหมือนต้องผ่านกระบวนการ healing ความรู้สึกหรือว่าฟื้นฟูจิตใจใน step หนึ่งเนาะ ก็เป็นรูปแบบของพลังงานการได้หยุดนิ่ง ได้คิดกับการใช้สติ แนวทางหรือการแก้ปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อยู่ใน way ของ passion ความรู้สึกอยู่ใน way ของการฟื้นฟูความรู้สึก การเริ่มต้นที่มันจะนำพาคุณไปสู่ทิศทางของ การ เคลียร์ การได้แบบ rebirth บางสิ่งบางอย่างนะคะ อามนว่าคุณมีเหตุมีผลในการคิดในการตัดสินใจ แล้วก็คนคนนี้ด้วยในการที่จะเข้ามาก็ให้ความแฟร์กับความสัมพันธ์นี้ คือบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ รู้จักความแฟร์นะ แต่ตัวเขาอะดูไม่ได้รีบร้อนในการที่จะเข้ามานะคะ ถ้าดูจาก หน้าไพ่นะสำหรับการ take action หรือว่า ในสิ่งที่เขาจะแสดงออกให้คุณเห็น บางทีเขาดูนิ่งกว่าสิ่งที่เขาคิด หรือว่ากว่าสิ่งที่เขาเป็นนะคะ กับพลังงานที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ ดูแล้วถ้าเทียบกับการ take action ของเขาเนี่ยดูมันค่อนข้างที่จะ drop กว่านะคะ ในการ take action เนี่ยมันอยู่ใน way ที่แบบเฮ้ย ประมาณนี้หรอหรืออย่างนี้หรอนะคะ ทั้งที่ ในพลังงานก่อนหน้าก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องราวของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณนะคะ แต่พอมาเป็นการ take action เราก็ดูว่า ก็ดูไม่ได้รีบร้อนอะไร หรือว่าดูว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลาเนาะ เพราะเหมือนต้อง healing เยียวยาความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะทิศทางหรือว่าแนวโน้มเนาะ มันจะไปในทิศทางไหนนะคะ เวไหนบ้างนะคะ สำหรับคนที่เขากำลังจะ เข้ามาแอบหึงแอบหวงคุณเนี่ยนะ เรามาดูซิว่าทิศทางหรือว่าแนวโน้มเนี่ย มันจะไปในทิศทางไหนนะคะ มนขอใช้เป็น สำรับนี้นะคะ อ่ะ มาดูกัน ไพ่ขึ้น10เหรียญนะคะ มี The Emperor 7ถ้วยนะคะ มี6เหรียญ แล้วก็มีราชาถือถ้วยเนาะ มันมองว่าก็เป็นพลังงานทิศทางของคนที่อยากจะมีโอกาสเนาะในการได้ sharing ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างกับคุณเนาะ แล้วก็ถามว่าแนวทางทิศทางมีแนวโน้มในการที่จะ sharing กันไหม เรื่องราวประเด็นต่างๆในชีวิตมันว่ามีแนวโน้มมากๆเลยแหละ แล้วก็เปิดโอกาสค่ะในการเป็นช้อยเป็นตัวเลือกซึ่งกันและกัน ให้ความรู้สึกว่ามันมีความห่วงใยหรือการแสดงออกในเรื่องราวของความรู้สึกที่เป็นการ support ในเรื่องของจิตใจนะคะ การ support หรือว่าการเติมเต็ม ในสิ่งที่มันดีต่อใจคุณน่ะ พลังงานประมาณนี้ ทีนี้ทิศทางพลังงานมันเหมือนกับ มีไพ่ The Emperor ขึ้นมา มนก็ว่าน่าจะได้คุยกันหรือว่ามีแนวทางในการที่จะนำพาความสัมพันธ์ตรงเนี้ย ไปในทิศทางที่มันต่อยอดมากขึ้นนะคะ คือเปิดโอกาสแล้วเนี่ยก็คงใช้เวลาแหละประมาณนี้นะ เพราะว่าดูเป็นสถานการณ์ของการประเมิน การเรียนรู้กันแบบใช้เวลานะคะ อะตัวคุณก็ดูไม่ได้รีบร้อน ตัวเขาก็ดูไม่ได้รีบร้อนนะ ประมาณนี้นะคะ แต่มันก็เป็นการค่อยๆเติมเต็มความรู้สึกให้ความแบบไว้ใจวางใจกันไปเรื่อยๆ ประมาณนี้อะเราขอดูหน่อยว่า ถ้าในส่วนของคำแนะนำจากไพ่เนาะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ3ดาบ1ถ้วย3ถ้วย ราชาถือไม้เท้า แล้วก็มีพลังงาน10ดาบ นะคะ ถ้าในส่วนของคำแนะนำจากไพ่เนี่ยมันต้องบอกว่า ไพ่เขาอยากบอกให้คุณแบบว่า healing เนาะ การแบบ ปลดปล่อย freedom คือให้ตัวเองเป็นอิสระจากปัญหาหรือพันธนาการอะไรต่างๆ มาทั้ง3ดาบมาทั้ง10ดาบ เพราะมันมีความหนักหน่วงอยู่ในความรู้สึกของคุณ กับการที่คุณจะก้าวไปแต่ละ step เนาะ ก็อยากให้ clearing จบ ปัญหาต่างๆให้ดีนะคะ แล้วก็อยากให้คุณได้เจอกับโอกาสทางความรักที่มันเป็นสิ่งที่ใช่ เป็นสิ่งที่แบบ ที่คุณเลือกแล้วคุณ รู้สึกว่ามันใช่จริงๆอะบางคนต้องบอกแบบนี้อาจจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างในการทำความรู้จักเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น เรียนรู้หรือมี passion มุมมองของความรู้สึกนะคะ ในความสัมพันธ์ อย่าละทิ้งเป้าหมายของตัวคุณน่ะหรือแนวทางอะไรที่มันเป็นเป้าหมายจริงๆของชีวิตคุณนะคะ คือคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ตรงใจเข้ามาเนาะ อาจจะผ่านการแนะนำนะคะ หรือว่าการที่คุณได้เปิดใจมี connection อะไรใหม่ๆมากขึ้นก็ มันจะช่วยเพิ่มโอกาสตรงนี้ให้นะ ประมาณนี้ถ้าสำหรับใครที่ คิดว่า อาจจะดีลกับคนที่เขากำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่เนี่ย มนมองว่าก็ต้องเคลียร์พลังงานปัญหาอะไรต่างๆในความรู้สึกเราให้มัน เคลียร์ออกไปให้มากที่สุดทั้ง3ดาบทั้ง10ดาบเนี่ยจะได้เริ่มต้นพลังงานดีๆนะคะ มาดูลัคนาราศีกันว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มีชาวมีนนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ มังกร ธนูนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ